คุณคิดว่าเด็กผู้ชายที่คุณเห็นเป็นแค่คนธรรมดา แต่ความจริงกลับเหนือจินตนาการ หญิงสาวช่วยชีวิตเขาที่เชิงภูเขา แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือเขาคือทายาทผู้ควบคุมอำนาจยักษ์ใหญ่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความจริงถูกเปิดเผย เธอจะรอดหรือถูกพลังลึกลับนี้ครอบงำ ติดตามเรื่องราวสุดตื่นเต้นนี้ไปกับเรา จนถึงวินาทีสุดท้าย ฝนตกหนักบนภูเขาสูง ลมพัดแรงจนใบไม้สะบัดเสียงดัง หญิงสาวผมยาวเปียกชุ่มเดินเซไปตามทางหินลื่น เท้าของเธอสั่นทุกครั้งที่เหยียบลงบนพื้นเปียก เธอเห็นร่างคนล้มอยู่ที่เชิงเขา เด็กผู้ชายตัวเล็กมีแผลตามแขนและขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอรีบวิ่งเข้าไปช่วยพยุงเขา กลิ่นดินเปียกและใบไม้เน่าลอยมาในอากาศ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบออกมานอกอก ทุกย่างก้าวเป็นเหมือนการต่อสู้กับความลื่น มือของเธอสัมผัสผิวเย็นของเด็กชาย เธอพาเขาลงมายังทางเดินที่ปลอดภัย น้ำฝนซัดเข้าหน้าทำให้เธอแทบมองไม่เห็น เขายิ้มบางๆขณะที่น้ำตาไหลลงแก้ม เสียงลมหายใจของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อย ทันใดนั้นเด็กชายเอ่ยเสียงเบา เขาบอกชื่อของตัวเอง ชื่อที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้น เขาเป็นทายาทของกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ หญิงสาวเงยหน้ามองเขา ความตกใจและไม่เชื่อสายตาปรากฏบนใบหน้า เด็กชายที่เธอช่วยกลับมีอำนาจเหนือกว่าใครทั้งสิ้น เธอไม่ทันตั้งตัวกับความจริงที่เผยออกมา ฝนยังคงตกหนัก ภูเขารอบตัวเต็มไปด้วยหมอกหนา ความเงียบอึดอัดแทรกซึมเข้ามา หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพลิกกลับ หญิงสาวยืนตัวแข็ง สายฝนซัดหน้าอย่างแรง มือเธอสั่นไม่หยุดขณะที่ความคิดวิ่งวน ทำไมเด็กชายธรรมดาแบบนี้กลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด เด็กชายเงยหน้ามองเธอ ดวงตาของเขาแวววาวแปลกประหลาด ราวกับซ่อนความลึกลับไว้ เขาพูดด้วยเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น บอกว่าเขาต้องกลับบ้านเมืองของตน และทุกการกระทำของเธอวันนี้ จะมีผลต่ออนาคตของเขา หญิงสาวพยายามถามอะไรบางอย่าง แต่คำพูดติดอยู่ที่ปลายลิ้น หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ร่างกายเริ่มเย็นเฉียบราวกับถูกสายลมภูเขาแทงเข้าไปในกระดูก เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ มือเล็กแต่มั่นคงของเขายื่นออกมา เหมือนชวนฉันให้เธอตาม หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัว หมอกปกคลุมรอบตัวพวกเขา ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเงามืด เสียงฝนและลมเข้มข้นจนเหมือนโลกจะพัง เธอสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเด็กชาย พลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้ทั้งหมด ทันใดนั้นเสียงประตูเหล็กดังขึ้นจากที่ไกล ราวกับมีคนจับตาดูพวกเขาอยู่ เด็กชายหันไปมองเพียงชั่วครู่ แล้วดึงเธอเข้าไปใกล้ คำพูดของเขาแผ่วเบาแต่ทรงอำนาจ บอกให้เธอเชื่อใจและอย่าหันหลังกลับ หัวใจของหญิงสาวสับสน ระหว่างความกลัวและความอยากรู้อยากเห็น เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจลึกลับและอันตราย หมอกค่อยๆจางลง แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงอยู่ เธอมองเด็กชายอีกครั้ง และเห็นรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มันทำให้เธอไม่สามารถละสายตาได้ พวกเขาเดินขึ้นไปบนทางชันของภูเขา แต่ทุกย่างก้าวเหมือนมีใครเฝ้ามองอยู่ เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องในความเงียบ หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่าง เหมือนทุกความเคลื่อนไหวของเธอ ถูกจับต้องโดยสายตาที่มองไม่เห็น เด็กชายหันมามองเธออีกครั้ง พูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่แฝงความจริงจัง บอกว่าโลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเธอจะเป็นส่วนหนึ่งของความลับนี้ หญิงสาวรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่น ร่างกายของเธอสั่นระริก ขณะที่พลังบางอย่างจากเด็กชายแผ่ซ่านเข้ามาในใจ พวกเขายืนอยู่บนยอดเขา มองลงไปยังโลกเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยแสงสลัว หญิงสาวรู้สึกถึงความไม่แน่นอน และคำถามที่ไม่มีคำตอบ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงไม่หยุด เพราะเธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล หญิงสาวยืนอยู่บนยอดเขา ลมพัดแรงจนผมปลิวปกหน้า ฝนหยุดแล้วแต่ความชื้นยังกัดตามร่าง หมอกเริ่มจางเผยให้เห็นหุบเขาที่ลึกและกว้าง เด็กชายก้าวเข้ามาไกล สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับและความมุ่งมั่น เขาชี้ไปยังเส้นทางด้านล่าง บอกให้เธอตามเขาลงไป แต่ในน้ำเสียงนั้นแฝงอำนาจและความจริงจัง หัวใจของหญิงสาวเต้นแรง เธอรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่าง เหมือนทุกก้าวที่เดินลงไป จะพาเธอเข้าสู่โลกที่เธอไม่เคยรู้จัก พวกเขาเริ่มเดินลง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงหินบดกับพื้น ความเงียบล้อมรอบพวกเขา และเสียงหอบเหนื่อยของเด็กชายทำให้เธอต้องใส่ใจทุกลมหายใจ ทันใดนั้นเงามืดปรากฏขึ้น ร่างสูงใหญ่ปรากฏอยู่กลางทางเดิน เด็กชายหยุดทันที และหญิงสาวรู้สึกถึงความอันตราย ร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ เหมือนสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวในเงามืด เด็กชายพูดเสียงเบา คำพูดนั้นทำให้หัวใจของหญิงสาวหยุดเต้น ร่างสูงคนนั้นคือใคร เขารู้จักเด็กชายและรู้จักเธอด้วย แต่รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและเจ้าเล่ห์หญิงสาวรู้สึกหนาวสันหลังวาบมือเย็นเฉียบจับแขนของเด็กชาย แต่เขากลับยิ้มบางๆ ราวกับคาดเดาได้ทุกความคิดของเธอ ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนเด็กชายพูด เธอได้เลือกเส้นทางแล้วและไม่มีทางหันกลับ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนโลกทั้งใบบีบเข้ามาที่อก ร่างสูงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เด็กชายยังคงยืนตรง แต่สายตาเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เขาแสดงถึงอำนาจที่แท้จริง และหญิงสาวรู้ทันที ว่าเธอไม่สามารถปฏิเสธชะตากรรมนี้ได้ หมอกที่เคยจางกลับหนาทึบ ซ่อนทุกสิ่งรอบตัวไว้ เสียงลมและใบไม้เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากเด็กชาย เหมือนเขาเรียกเธอไปสู่โลกของตน ร่างสูงคนนั้นหยุด เด็กชายหันมามองเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความอบอุ่น มันเป็นความลึกลับที่แฝงความอันตราย หญิงสาวต้องตัดสินใจ เดินตามเด็กชายลงไป หรือหลบหนีออกจากเส้นทางนี้ แต่ทุกเสี้ยววินาทีที่เธอชะงัก รู้สึกเหมือนแรงดึงดูดจากเขาแข็งแรงขึ้น ราวกับโลกทั้งใบกำลังบีบให้เธอไป เธอรู้สึกถึงอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ลมเย็นแทรกเข้ามาในร่าง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวผสมปนเป จนเธอแทบจะไม่หายใจ เด็กชายเอ่ยคำเดียว มา เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ทรงพลังราวกับคำสั่งจากฟ้าดิน หญิงสาวรู้ทันที ว่าเส้นทางของเธอและโลกของเด็กชาย จะถูกผูกเข้าด้วยกันตลอดไป ร่างสูงคนนั้นยืนเงียบ หมอกปกคลุมตัวเขาอย่างหนา ราวกับเขาเป็นเงาแห่งอดีต และเด็กชายคืออนาคตที่เต็มไปด้วยความลึกลับ หญิงสาวรู้สึกทั้งหวาดหวั่นและตื่นเต้น หัวใจเธอสั่นไม่หยุด และเธอก้าวตามเด็กชายลงไป เข้าสู่โลกที่เธอไม่เคยจินตนาการ หญิงสาวก้าวตามเด็กชายลงไป ทุกย่างก้าวเหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยนไป ภูเขาและหุบเขาเดิมเริ่มเลือนหาย ราวกับเธอกำลังเดินเข้าสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ร่างสูงคนนั้นยังคงเงียบ สายตาเขาตามทุกความเคลื่อนไหว แต่เด็กชายกลับเดินอย่างมั่นใจ เหมือนรู้ทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า ฝนหยุดสนิทแล้ว แต่ความชื้นยังเกาะตามเส้นผมและเสื้อผ้า หมอกเริ่มแผ่เข้าปกคลุมทางเดิน ทำให้เธอแทบมองไม่เห็นข้างหน้า เด็กชายอยู่ตรงหน้าผา ผาหินสูงชันทอดยาวลงไปเบื้องล่าง ลมพัดแรงจนใบไม้และเศษดินปลิวว่อน เขาหันมามองเธอ ดวงตาแวววาวเหมือนซ่อนความลับที่ใหญ่เกินกว่าจะอธิบาย นี่คือโลกของฉัน เขาพูดเสียงนุ่มแต่ทรงอำนาจ และเธอจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน คำพูดนั้นทำให้หัวใจหญิงสาวหยุดเต้น ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวผสมปนเป เหมือนเลือดไหลไปทั่วร่าง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากเขา ราวกับทุกเซลล์ในร่างถูกเรียกให้เชื่อฟัง เด็กชายยื่นมือออกมา จับมือฉัน เขากล่าว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง หญิงสาวลังเล ทุกสัญชาตญาณบอกให้หนี แต่ทุกความคิดเหมือนถูกดึงไปทางเดียว เธอเอื้อมมือไปจับมือเขา และทันใดนั้นร่างของเธอรู้สึกเบาลง เหมือนถูกยกขึ้นเหนือพื้นโลก รอบตัวหมุนวนเป็นสีเทาและขาว เสียงลมและฝนเดิมถูกแทนที่ด้วยความเงียบสนิท เด็กชายยิ้มบางๆ และโลกทั้งใบเปลี่ยนไปทันตาเห็น พวกเขาอยู่ในห้องกว้าง เต็มไปด้วยแสงสลัว และรูปปั้นลึกลับเรียงรายรอบตัว หญิงสาวรู้ทันที ว่าที่นี่ไม่ใช่ภูเขาเดิม มันคือดินแดนของเด็กชาย ดินแดนที่เต็มไปด้วยอำนาจและความลับ เด็กชายก้าวไปยังโต๊ะใหญ่ เปิดเอกสารหลายชุด หญิงสาวมองเห็นชื่อของเขา และเห็นว่าทุกองค์กรและทรัพย์สินใหญ่โต อยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ทุกสิ่งที่เธอเห็นวันนี้ เด็กชายพูด คือเพียงจุดเริ่มต้น หญิงสาวรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกไหลเข้ากระดูก เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอเด็กผู้ชายธรรมดา ที่กลายเป็นผู้มีอำนาจมหาศาลเช่นนี้ ร่างสูงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เด็กชายโค้งเล็กน้อยต่อเขา และหญิงสาวเห็นความเคารพเต็มตา ในใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสน ไม่ใช่แค่ความกลัวแต่เป็นความตื่นเต้นผสมหวาดหวั่น เด็กชายหันมาหาเธอ ตั้งแต่วันนี้ เธอจะรู้จักโลกของฉันจริงๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและลึกลับ หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงจนแทบออกจากอก เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเดินไปยังประตูใหญ่ เปิดออกเผยให้เห็นห้องใต้ดินลึกลับ ร่างของเขาส่องแสงบางอย่าง และหญิงสาวรู้สึกถึงพลังที่เกินกว่าจะอธิบาย ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด แต่ความตื่นเต้นและความหวาดกลัว กลับเต็มหัวใจของเธอจนแทบระเบิด เด็กชายหันกลับมามอง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า พร้อมหรือยังสำหรับความจริงทั้งหมด หญิงสาวพยักหน้า หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหยุด และเธอก้าวตามเขาลงไปในห้องลึกลับ เข้าไปสู่ความลับที่ไม่มีใครเคยเห็น หญิงสาวก้าวตามเด็กชายลงไปในห้องลึกลับ บันไดหินเย็นเฉียบใต้เท้า ทุกก้าวมีเสียงก้องสะท้อน หมอกข้างบนถูกกั้นด้วยประตูเหล็กหนักทำให้โลกภายนอกเหมือนถูกตัดขาด เมื่อถึงด้านล่าง เธอเห็นห้องกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยแสงสลัวและเครื่องประดับทองคำ ราวกับพระราชวังในเทพนิยาย แต่กลับแฝงความเงียบอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เด็กชายเดินไปยังโต๊ะกลาง ชี้ไปที่เอกสารและรูปภาพหลายชุด นี่คือสิ่งที่ฉันสืบทอดเขาพูด ทุกอำนาจทุกความลับทุกชีวิตที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มของฉัน หญิงสาวก้าวเข้าใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง เธอเห็นชื่อของคนดังมากมาย และการจัดการธุรกิจที่ใหญ่เกินกว่าจินตนาการ ทุกอย่างที่เด็กชายทำไม่ใช่แค่เด็กผู้ชายธรรมดาอีกต่อไป ร่างสูงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เด็กชายโค้งเล็กน้อย แสดงความเคารพเต็มที่ หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างเด็กชายและร่างสูง เหมือนพลังและอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือของเขา ทันใดนั้นเด็กชายเปิดประตูลับ เผยให้เห็นห้องใต้ดินอีกชั้นหนึ่ง ร่างของเขาเปล่งประกายแสงบางอย่าง หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงดูดลึกลับ และหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก นี่คือความจริงทั้งหมดเด็กชายพูด เธอช่วยฉันที่ภูเขา และตอนนี้เธอจะเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น หญิงสาวกลืนน้ำลาย ความตื่นเต้นและความหวาดหวั่นผสมปนเป ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหมือนเวลาเองหยุดลง เธอเดินเข้าไปช้าๆ มองรอบตัว เห็นเอกสารบัญชีรายชื่อ และโครงสร้างองค์กรที่ซับซ้อน เด็กชายก้าวเข้าใกล้ ยื่นมือให้เธอจับ และหัวใจของเธอรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านเข้ามา ทันใดนั้นเงาของร่างสูงคนนั้นขยับ เด็กชายหันไปมองเพียงชั่วครู่ และหญิงสาวเห็นประกายบางอย่าง ราวกับการยืนยันว่าเด็กชายไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่ง และเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกนั้นแล้ว เด็กชายยิ้มบางๆ ตั้งแต่วันนี้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีก คำพูดนั้นทำให้หัวใจหญิงสาวแทบหยุดเต้น เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะถูกผูกพันกับเขา และทุกการตัดสินใจของเธอ จะส่งผลต่ออนาคตของโลกนี้ หมอกเริ่มเลือนหาย แสงสลัวส่องกระทบทองคำและเครื่องประดับ หญิงสาวรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว เหมือนกำลังเดินบนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างความจริงและความลึกลับ และเธอก้าวเข้าไปในความลับนั้น พร้อมกับเด็กชาย ก้าวเข้าสู่โลกของอำนาจลึกลับและความจริงที่ซ่อนอยู่ หญิงสาวก้าวตามเด็กชายลึกลงไปในห้องใต้ดิน บรรยากาศหนาวเย็นจับใจ แสงสลัวจากโคมไฟทองแดงสาดลงบนผนังหินเปียก เสียงฝีเท้าของเธอก้องกังวาน ทุกก้าวทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เด็กชายหยุดตรงหน้ากำแพงใหญ่ มือเล็กของเขาแตะลงบนแผ่นหิน และกำแพงค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นห้องลับขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยทองคำเอกสารลับ และอุปกรณ์เทคโนโลยีทันสมัย หญิงสาวก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง ความหวาดกลัวผสมกับความตื่นเต้น สายตาเธอสแกนรอบห้อง เห็นสัญลักษณ์และตราองค์กรที่เธอไม่เคยรู้จัก เด็กชายเดินเข้าไปตรงกลางห้อง และยืนหน้าโต๊ะยาวที่เต็มไปด้วยเอกสาร นี่คืออาณาจักรของฉัน เขาพูดเสียงนุ่ม ทุกสิ่งที่เธอเห็น คืออำนาจที่ฉันสืบทอดมา ร่างสูงคนนั้นยืนอยู่ด้านหลังเด็กชาย สายตาเย็นเฉียบ แต่เต็มไปด้วยความเคารพ หญิงสาวรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนทุกลมหายใจของเธอถูกจับจ้อง เด็กชายหยิบเอกสารชุดหนึ่ง เผยให้เห็นชื่อของบุคคลสำคัญหลายคน และการวางแผนลับที่เชื่อมโยงกับหลายชีวิต หญิงสาวชัก เด็กชายที่เธอช่วยไม่ใช่เพียงเด็กธรรมดา เขาเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งที่เธอไม่เคยจินตนาการ ทันใดนั้นเด็กชายหันมาหาเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เธอช่วยฉันที่ภูเขา ตอนนี้ เธอได้เห็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น หญิงสาวพยักหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนทุกเซลล์ในร่างกายถูกเรียกให้เชื่อฟังเขา เด็กชายก้าวไปยังประตูอีกบานหนึ่ง เปิดออกเผยห้องลับด้านใน ราวกับเป็นห้องบรรจุความลับสูงสุด หญิงสาวเดินเข้าไปช้าๆ ความหวาดกลัวและความตื่นเต้นปนเปกัน ทุกย่างก้าวเหมือนเดินเข้าไปในโลกที่ไม่เคยรู้จัก ทันใดนั้นร่างสูงคนนั้นขยับ เด็กชายหันไปมองเพียงชั่วครู่ และหญิงสาวเห็นประกายบางอย่าง ราวกับการยืนยันว่าเด็กชายไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นผู้ควบคุมอำนาจทั้งหมด เด็กชายหันมาหาเธอ ตั้งแต่วันนี้เธอจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกของฉัน เสียงนั้นทรงพลัง หญิงสาวรู้ทันที ว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ประตูลับปิดลง ความมืดและแสงสลัวล้อมรอบทั้งสอง เด็กชายยิ้มบางๆ และหญิงสาวรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่าน เหมือนโลกทั้งใบถูกมัดด้วยเส้นใยแห่งอำนาจของเขา เธอก้าวเข้าหาเด็กชาย และสัมผัสถึงความอบอุ่นแฝงด้วยอำนาจ หัวใจเต้นแรงไม่หยุด ทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และเธอรู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปสู่ชีวิตเดิมได้อีก เด็กชายเอ่ยเสียงเบาแต่มั่นคง เธอพร้อมหรือยังสำหรับความจริงทั้งหมด หญิงสาวพยักหน้า ร่างของเธอสั่นระริก และทั้งสองก้าวเข้าสู่ความลับสูงสุด ที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าห้องนี้ โลกของอำนาจความลึกลับ และความจริงที่ไม่มีใครเคยเห็น หญิงสาวยืนอยู่ข้างเด็กชาย รอบตัวเงียบสงัด เพียงแสงสลัวจากโคมไฟทองแดงส่องลงมาทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนหยุดเวลา เด็กชายหันมาหาเธอ สายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความลึกลับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเพราะเธอ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่ทรงอำนาจ หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงดูด เหมือนหัวใจของเธอและเขาเชื่อมโยงกัน เธอหายใจลึก ความกลัวค่อยๆจางไปเหลือเพียงความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ เธอได้เรียนรู้ว่าโลกไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเคยคิด และบางครั้งการช่วยใครสักคน อาจเปลี่ยนชีวิตของตัวเองตลอดไป เด็กชายยื่นมือให้เธอ เธอจับมือเขาแน่น และรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเข้าสู่ใจ รอยยิ้มบางๆของเขาทำให้เธอมั่นใจ ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป หมอกค่อยๆจาง แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องลับ ราวกับการต้อนรับโลกใหม่ หญิงสาวและเด็กชายยืนเคียงข้างกัน พร้อมเผชิญชะตากรรมและความลับทั้งหมดด้วยกัน และในที่สุด เธอรู้ว่าแม้โลกจะเต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจ ก็ยังมีความหวังและความกล้าที่จะก้าวต่อไป เด็กชายยิ้มบางๆอีกครั้ง และทั้งสองก้าวออกจากห้องแลบพร้อมกับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความลึกลับอำนาจ และมิตรภาพที่ไม่มีวันลืม หญิงสาวเงยหน้ามองฟ้า หัวใจสงบ แต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น รู้ว่าเธอได้พบเส้นทางที่แท้จริงของชีวิต และแม้โลกจะเปลี่ยนไป เธอก็พร้อมเผชิญทุกสิ่ง ไปกับเด็กชายที่เธอช่วยไว้ คนที่กลายเป็นทั้งความลึกลับและโชคชะตาของเธอ